ซักให้คู่มื้อคู่มื้อยังมาคุมให้เฮาเปิดให้เบิ่งอยู่มื้อเช้านี้ ไหนทำยังไงเปิดให้ดูสิบัดนี้โอ้ยยอมพันผู้ขาเฒ่าแล้วก็ได้ เปิดให้กันซักให้คู่มื้อคู่มื้อเครื่องซักผ้า จั่งใดเฮาเปิดให้เบิ่งให้เฮาสาธิตให้เบิ่งยืนกำกับปานเป็นครูเฮาเอาโลดเว้ย ตะนายแฮงให้บ่ กระเป๋าก็บ่มีหยังดอกมีตั้งแต่อัน เดี๋ยวเพียง ว่าสิหาน็อตอันนั้นแว่นตาเข้าจักหน่อยจักว่าไปทางใดหาก็บ่เห็นอยู่ แล้วก็ไปไว้ไสน็อตก็ได้ โอ้ อันซากุไรบ่แม่นน็อตซากุไรซากุไรน้อยสำหรับใส่อันแว่นตาแม่พี่น้องขอบคุณ10ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ10ล้านดวงใจเด้อ โอ้ยให้มันทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมกบ่ได้กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ เอานั่นไปไว้ไสน้อเนาะ มันมาหยัง หาก็บ่เห็นขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ อันใดก็บ่ท้อกำลังใจ กำลังใจ ไว้ไสน้อขี้ลืมไปเนาะ คันเปลี่ยนหม้องเราก็หลงหม้องไว้จั่งซี้แหล้ว ซากุไรเอาไว้ไสน้อ ขอบคุณ6ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ6ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟผู้ขายยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ช่องนี้ก็ได้ ผ่านแล้วว่าสิแจกผ้าห่มผ้าเสื้อให้เด็กน้อย ให้พี่น้องไปห่ม โอ้ย <coughs> ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะได้มีประเทศไทย สมัยเป็นเด็กน้อยโรงเรียนครูล่ะพาร้อง ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อันใส่อันนี้สำหรับใส่อันใส่น็อตแว่นตาซั่นเด้พี่น้อง หัวแต่หาเห็นนี่ น็อตแว่นตามันคาย ก็เลยสิเอาหมุนน็อตแว่นตา โอ้ย จะเป็นทุกข์ยากปากหมองให้ นายแฮง แว่นตาก็ได้ เอาซื้อมาสองอันเด้อ ไว้ให้อีแม่อันหนึ่ง ให้อีแม่อยู่พุ้นล่ะ อยู่อุดรนั่นล่ะ สิได้ใส่ไว้ในนี่ล่ะ มันจั่งค่อยบ่เสีย คันเอาออกจากกระเป๋าก็เสียดีดี สกรูไลน้อยสำหรับไว้ถ้าใส่แหย่แว่นตาพี่น้อง เอาใส่ไว้ในนี่ล่ะ มันค่อยบ่ลืม ใส่ไว้หม่องอื่นมันลืม ใส่ไว้ในกระเป๋า มันลืมไว้ อ้าว มาแล้ว ลูซี่มาแล้ว Hello Lucy, thank you, you so much. Welcome to my house Duangduean. Thank you. Love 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 love. Happy to see you here. Thank you. บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ลูซี่เลย ชวนลูซี่มาเมืองไทยอยู่นี่ มาเที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองไทยเด้อลูซี่ Sweet to Thailand เด้อลูซี่ โอ้ นอนดึกตื่นเช้าเลยก็หาวหาวพี่น้องเอ้ย นี่สิไปอาบน้ำอาบท่าอยู่ แดดออกจักหน่อยก็สิไปแล่นอาบน้ำล้างกระดูกเจ้าของก่อน บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ แต่ว่าเขียนคิ้วไว้